คุณอยู่กับครูเสือนะครับมาครูเชิญนะฮะ
เอาอีกแล้ว
อันนี้อะไรครับครูครับ
แม่ยูนี
นี่พิมพ์ที่ใหญ่ที่สุดแล้วใช่ไหมครับ
พิมพ์ที่แรง
แรงที่สุด
แรงเร็วรวดเร็วทันใจ
นี่เนื้ออะไรครับอาจารย์
เนื้ออสุภะ
อสุภะนะครับเนื้ออสุภะนะท่านผู้ชมนะที่ทุกท่านเห็นนี่เป็นเนื้ออสุภะนะครับที่ว่าบอกว่าอาจารย์เฮียศักดาหรือเฮียอะไรนะ
เฮียศักดาอายุ60ได้เมียอายุ36ปีบอกว่าภายใน3 เดือนถ้าเกิด เฮียได้เมียเฮียจะกลับเท้าหรือบ้านเราเรียกว่าตีน
กับตีนเลย ครูเสือเลย
ที่
ที่ร้านเลย
ร้านเลย
ที่ร้านที่ปทุมนะอันนี้
แค่เดือนครึ่งเขาได้เมียทันใจก็เลยมากราบแล้วก็เอาของคืนมาคืนให้
ก็ค
เพราะเมียเขาไม่ให้ใช้
ือโยนีชุดนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
อสุภะนะนี่
ชุดนี้แรงมากเป็นอสุภะ9อันนี้
เรื่อง อสุภะเก้านะ
แร่ขึ้นเต็มเลยเนี่ย
นี่ฮะ ราคาที่ท้องตลาดทั่วไปแพงไหมครับอาจารย์
อยู่หลักหมื่นกลางถึงแสน
หมื่นกลางถึงแสนนะครับก็ประมาณ 7-8 หมื่นนะฮะหรือว่าถึงแสนแล้วนะฮะลูกละแสนนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ